เกมเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรู้จักใช่ไหมล่ะ สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพักสร้างมานั่งเล่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราได้มีปัญหาทางด้านการอัดวิดีโอ จนไม่สามารถบันทึกพักสร้างมานั่งเล่นได้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะวันนี้ผมก็ได้ทำการรื้อฟื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันนี้เรากลับมากับในซีรีส์ของเกม Bejeweled Deluxe กันอีกครั้งหนึ่งคราวก่อนหน้านี้เราได้เล่นในซีรีส์ของภาคหนึ่งไปแล้ว ในวันนี้เราจะมาของภาคจะ Bejeweled Deluxe สอง มันจะแตกต่างกับภาคหนึ่งยังไงนั้น เราไปลองดูกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย อ่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต อ่าลบตัวละครเก่าทั้งหมดออกก่อนเพราะว่าบันทึกวิดีโอไปแล้วมันมีปัญหานะครับ อ่ะอิชิกิ โอเคเขาบอกว่า อ่าถ้าคุณไม่เคยเล่น Bejeweled สอง คุณน่าจะเริ่มต้นจากโหมดคลาสสิกก่อนเล่นโหมดอื่น โอเค ใช่ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเล่นแต่โหมดคลาสสิกกับ Time Trial ใช่ไหมที่ว่ามีการจับเวลากับไม่จับเวลาในของภาคหนึ่งเนาะอ้าวนี้เรามาภาคสองกันเราก็มาเริ่มต้นจากคลาสสิกโหมดกันดีกว่านะครับ อ่าอะไรเขาบอกว่า swap adjacent gem ก็คือสลับเพชรที่อยู่ติดกันเพื่อทำ match three นะครับ เคลียร์หลาย ๆ เซตเพื่อรับคะแนนพิเศษ แล้วก็เคลียร์สี่อันเพื่อทำ power gem แล้วก็เคลียร์ห้าอันเพื่อทำ hyper cube นะครับ อ่า hyper cube เป็นยังไง โอเค เป็นอย่างนี้เลยเป็นลูกบอลกลมๆนะ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่านะ อ่ะ go เริ่มต้นแล้ว คือผมจะบอกว่าตอนเมื่อกี้ผมอัดวิดีโอไปแล้วคลิปหนึ่งแล้วก็พบว่าอ้าวคุณสามารถสร้าง power gem ได้โดยการ merge สี่อันในสีเดียวกัน ก็คือรวมสี่อันในสีเดียวกันนะครับ จะกลายเป็น gem ที่ระเบิดได้ แล้วก็ได้คะแนนพิเศษด้วย คือตอนเมื่อกี้ผมจะรับผมยอมรับอย่างหนึ่งเลยคือผมอัดวิดีโอไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็มันพลาดไปตรงที่ว่าผมอะไป hardware accelerate ก็คือมันจะทำให้ดีไซน์ของภาพอะมันดีขึ้น แต่มันจะทำให้ระบบทำงานช้าลง ผลปรากฏก็คือวิดีโอพังเลย <laughs> นะครับ ดังนั้นเราจะไม่ hardware accelerate นะ อ่ะเราก็มาเลยเล่นปกตินะครับ แล้วผมจะจะบอกว่าอันเนี้ยผมอัดวิดีโอแบบผมไม่ได้ไม่ได้ full screen ใช่ไหมเมื่อกี้เห็นนะ ว่าผมไม่ได้ full screen เพราะว่า full screen ปุ๊บมันก็ค้าง ผมก็เลยว่าอ่าไม่ full screen ละกันจะได้ไม่ต้องค้าง หรือมันจะค้างก็ไม่รู้ อ่าแต่เราลองเล่นกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ในด่านแรกผมเริ่มสงสัยแล้วว่าเราจะตายด้วยวิธีไหน วิธีเดิมหรือเปล่า ใช่ปะไอ้ที่ว่าแบบ โอเคผ่านด่านแล้ว ที่ว่าแบบถ้าเราเคลื่อนไม่ได้เราถึงจะตายอย่างงี้ปะ ถ้าเป็นแบบนั้นนี่เกมอาจจะยาวนะ หรืออาจจะตายก่อนก็ได้ ดังนั้นก็ มันเป็นโหมดธรรมดาเนาะเดี๋ยวผมเล่น สักกี่ด่านดีอะ ห้าด่านพอไหมอะ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเล่นสิบด่านเลยละกันอะถ้าไม่ตายนะ ถ้าผมไปถึงสิบด่าน เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนโหมดเลย เอาแค่สิบด่านพอนะครับ เพื่อไม่ให้มันนานเกินไปเกินไปเกินไปเนาะ อ่ะอันนี้เราเราก็ไปเรื่อยๆ นี่เลย นะครับ อ่าอยากทำไอตัว power cube อ่ะ อ่ะทำเสียงไปก่อนก็ได้ power cube มันทำลายได้ทุกสีหรือเปล่า น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ เพราะว่าน่าจะคล้ายๆกับเกมหลายๆเกมอ่ะ น่าจะเป็นแบบนั้น ตุ้มๆโอ้ยระเบิด โอ้ย incredible ผ่านด่านเลย <laughs> เลิศครับ ด่านที่สาม โอเค มา ไปกันเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก ไม่รักก็พอ ดูถ้าว่าภาคสองนะ ถ้าที่ผมสังเกตเห็นคือมันน่าจะ ต่างจากภาคแรกตรงที่ว่ามันมีโหมดอื่นตามมาเท่านั้นเอง นะ แล้วก็ดู พื้นหลังดูวิวต่างๆเนี่ยเออดูสวยขึ้น นะ ถ้าเทียบความแตกต่าง แต่ตัวลักษณะของเกมก็คงน่าจะยังไม่แตกต่างจากเดิมสักเท่าไหร่ละมั้ง ผมเดาว่างั้นนะ หรือมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราลองดูไปเรื่อยๆแหละ แล้วผมเชื่อว่าน่าจะยาว ภาคสองเพราะมันมีต้องสี่โหมดไงเล่นแต่ละโหมดก็ไม่ใช่ว่าจะแบบแป๊บเดียวจบใช่ปะเออ น่าจะน่าจะได้สักอย่างน้อยสองตอนอะ เผลอๆอาจจะสามตอนด้วยซ้ำไปถ้ามันมีอะไรเยอะแยะนะ อ่า ตอนนี้ ด่านสามยังไม่ผ่านนะ แต่เกือบผ่านแล้วล่ะ ถ้าตายก่อนจะเป็นยังไงเนี่ย <laughs> นั่นไง <laughs> ไม่น่าพูดเลยตายแล้ว <laughs> โอเค รวดเร็วมาก ไม่ทันตั้งตัวเลยเวลาตายก็ตายเลยเนาะ อ่า New Gem Washer เหมือนกับนักทำความสะอาด gem gem Washer ใช่ไหม Gem Washer เออ โอเค ก็เป็นอันจบไปเลยเนาะในตอนนี้ โอเค Classic Mode จบไปแล้ว เราไปดูกันอีกหนึ่งโหมดนะครับกับ Action Mode Action Mode น่าจะเป็นโหมดที่แข่งกับเวลา นั่นไง เริ่มต้นจากแกนกลาง อ่ะ watch out ดูด้วย มันมีแถบเวลาอยู่ด้านล่าง คุณอ่ะคุณจะต้องอะไร อิดมันจะลงเร็วขึ้นและเร็วขึ้นเรื่อยๆ และคุณจะแพ้ถ้ามันหมด โอเค งั้นเราก็ต้องรีบเลยล่ะ เดี๋ยวเย่เย่ อืม มันจะต้องโอ้โห เมื่อกี้ถ้าไปวิธีบอกเฮ้ยอยากทำห้าอันอะมันไม่ได้ไงได้แค่สี่ เสียใจจริงๆจริงๆนะนี่ผมอยากทำห้าอันมากเลยอะอยากอยากรู้มันใช่ไอ้สิ่งที่ผมคิดหรือเปล่าแต่ผ่านด่านแล้ว เฟื่อ โอเค ด่านที่สอง อืมฮึ โอ้ยตรงกลางอ่ะ โถ อ่าฮะ ต้องให้สีแดงลงมาสักนิดนึงอ่ะ ระเบิดไปก่อนแล้วกันตูม เสียมากเสียดายมากเลยอ่ะ มันน่าจะได้ไง แต่มันก็ไม่ได้ สามสองหนึ่งตรึม ผ่านไหมไม่ผ่าน อ่ะผ่านเลย หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยคะแนนครับด่านที่สอง ฟิล ด่านที่สาม ฟึง ตูมระเบิดอีก ระเบิดไปเลย ชึง ตรึมระเบิดเป็นโคโค่โอ้ยเดี๋ยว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 สามเออไม่ทันละ แหมไอ้แต่ระเบิดคอมโบซะหน่อย ฟิว ด่านที่สี่อย่างรวดเร็วนะครับ บูม อ้าวสามสองหนึ่งไป ระเบิดยังรุนแรงนะฮะ เฮ้ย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 โอ้ยผิดด้านเรียบร้อยอดเลย ตรึม ผ่านเลย เร็วมาก แหมมัวแต่ก็จะทำไอตัวห้าอันตรงสีฟ้าเมื่อกี้ อ่าด่านที่ห้าแล้วตอนนี้ เออแล้วถ้าเกิดมันจะ no more move ได้ไหมในกรณีของด่านนี้ มันจะมันคงจะไม่ no more move เหมือนภาคแรกใช่ปะ ภาคแรกรู้สึกว่าเล่นมาด่านแรกตายเลย ยังไม่ทันผ่านด่านเลยไปแล้ว <laughs> แต่ว่าของของรู้สึกว่า Time Trial เราก็จะ no more move อยู่นะแต่มันก็เคลียร์กระดานและเริ่มใหม่ให้ก็ถือเป็นเรื่องดีในของภาคหนึ่ง แต่ภาคสองทำไมเหมือนไม่เห็นไม่เห็นมัน no more เลยนะ เฮ้ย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 อยากเอาสีแดงลงสีแดงสีแดงไม่ไม่ออก ให้ตายสิ เออ เราไม่ควรสนใจตรงนั้นเยอะเกินไปใช่ไหม อ่าฮะ มามา ไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆระเบิดตุ่ม เอาอีก เอาอีกเออนั่นระเบิดเลยแหม รวดเร็วว่องไวใส่เกียร์ห้า ตึบตึบ ลงมาอีก อ้าว อ้าวผ่านด่านแล้ว โอเค ห้าด่านผ่านไปไว้เหมือนโกหกนะครับ อ่ะ ถ้า ถ้าสมมุตินะ ถ้าผมผ่านถึงด่านสิบผมจะยอมตายเลยด่านในด่านสิบเอ็ดนะ เพราะว่านี่ขนาดห้าด่านนะนี่ มันเหมือนมันลดช้าไงก็ไม่รู้ หรือว่าเราเล่นเร็วก็ไม่รู้นะ อ่ะ ตรงนี้ต่อ สีฟ้า สี อ่าฮะ สีเขียว สีขาว ขาวม่วง โอเค ตุ้ม
Excellent. Level complete.
ฟิว
Get ready.
ตึ๊ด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 โอเค ด่านที่เจ็ดแล้วนะ ตอนนี้อีกสามด่าน ตามที่เราสัญญาเอาไว้นะครับ อีกสามด่านเราจะเราจะยอมตาย <laughs> แหม ไม่น่าสัญญา เอาจริงๆเรื่องที่ไม่น่าสัญญาเท่าไหร่ ติ้งติ้ง ฟืบมา คำถามข้อเดียวเราจะตายไหม มันคงจะตายหรอกเนาะ เอาจริงๆอ่ะ แล้วมันก็ตายแหละ ผมว่า <laughs> น่าจะอยู่ไม่นาน อ่า ฮะ สีม่วง เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สีเหลือง สีเหลือง ลงมาเกินหนึ่งขั้น สีเหลือง สีเหลือง ไม่ออก สีเหลือง สีเหลือง <laughs> เอ้ย สีเหลือง สีเหลืองมา ได้แล้ว เย่ โอเค ได้ hyper cube บอกว่า สร้าง hyper cube ด้วยการเรียงห้าอัน สีเดียวกันนะครับ ทำไมทำเป็นวิธีบวกไม่ได้อะ สลับมันกับสีกับ gem สีอื่นเพื่อเคลียร์สีนั้นทั้งกระดาษ โอเค ไหนทดสอบเลย ตริบผ่านไหม ผ่านเลย โอเค ด่านที่เจ็ดผ่านไป ด่านที่แปดตึ๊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 ดอ้าวแย่แล้ว เรามาด่านแปดก็ไม่เห็นเลยเมื่อกี้ คือมันมีเทคนิคหนึ่งที่เราจะทำให้เราไม่ไม่หยุดชะงัก ก็คือเราต้องดูก่อนว่า เฮ้ย ตัวต่อไปเราจะทำตรงไหน อย่างเงี้ย แล้วมันจะไม่เสียเวลา ประเด็นใหญ่อยู่ตรงนี้แหละ ถ้าเกิดมองหาไม่ทันเมื่อไหร่นะ เวลาลดหัวภาพพบภาพเลย เพราะรู้สึกว่าเวลาจะลดลงก็ต่อเมื่อเราหยุดเคลื่อนไหวไปชั่วขณะหนึ่งก่อนนะ ก็คือแต่ถ้าแบบเราทำต่อเนื่องอะเวลาลงไม่ทันหรอก เห็นไหม นั่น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 เอาแล้ว เอาแล้วไง เอาแล้วไง ระเบิด ระเบิดตูม ผ่านไหม ยังไม่ผ่านอีก ผ่านเถอะ ผ่านเถอะ ระเบิดตูม ยัง ยังไม่ผ่าน ยัง อีกนิด อีกนิดเถอะ เออ เข้าสู่ด่านที่เก้า ฮะ โหมด unlock คุณได้ ปลดล็อกโหมด โหมดพิเศษเหรอ โหมดลึกลับเหรอ The new game mode can now be accessed from the main menu เอ้า งั้นเราไปเลยกันเลยดีกว่าเนาะ <laughs> เขาบอกว่าเราสามารถเข้าถึงได้ เอ้ย โหมดใหม่จริงด้วย อะไรเนี่ย หึ Hyper แล้วไอ้ก่อนนี้เป็น action action กับ hyper เอ อ่ะ ลองดู hyper อีกสักโหมดหนึ่งแล้วกันเนาะ ตอนแรกผมคิดว่ามีสี่โหมด ตอนนี้ห้าโหมดแล้วนะนี่ อ่ะ hyper ไป เป็นยังไง โห เดี๋ยว โอ้ย ยิ่งกว่าลื่นอีก <laughs> ยิ่งกว่าลื่นอีก ลื่นหัวแตกเลย โอ้ย ตายแล้ว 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 เฮ้ย เฮ้ย มองไม่เห็น โอ้ย มันเร็วมาก โอ้ย เอ้ย สีเขียว โห นี่มันเร็วเกินไปแล้ว มันเร็วเกินไปแล้ว อึบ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  เออ เอาเข้าไป เอาเข้าไปอีก เอาลงมา ลงมา อ๋อผ่านด่านโอเค โห พอมันเร็วขึ้นทุกอย่างยากขึ้นเยอะเลยอะ ตรึม ผ่าน เห็นไหม เร็วมากเลย เร็วเกินในบางครั้งในบางครั้งนะฮะ นั่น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 แย่แล้ว ผมแย่แล้ว คือพอมันเร็วขึ้น เรามีเวลามองไม่ทันนะ มันเลยยากขึ้นเยอะเลยอะดูดีเนี่ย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 อยู่ตรงไหนอะ เอออยู่ตรงนี้จะละ โอเค ตรงนี้ ตรงนี้อีก อีกนิด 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 ผ่านด่านโอเค วิว ตึง อือหือ โอ้เอาผ่านเลย <laughs> รวดเร็วจนคะแนนขึ้นไม่ทันนะฮะ ตอนนี้ด่านที่ห้า เฮ้ย แต่เวลาลงเร็วมากเลยอะ ตึงตึงอ้าว ตุ้ม ระเบิดไปก่อน ระเบิดไปก่อน เพราะเมื่อกี้รู้สึกว่าพอตายปุ๊บ ไม่ ไม่มีการระเบิด gem ตอนท้าย เสีย gem ฟรีอะไรอย่างเงี้ย อืม ระเบิดไปเลย ระเบิดไปเลยนะ <laughs> โอเค โอเค เอาผ่านด่านด่านที่ห้าผ่านไป ด่านที่หก ชึบชึบเออ อืม อ่าฮะ เฮ้ย นี่ไม่ทราบว่ามันเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เอาทำลายสิครับเลย โอเค มันเร็วเกินไป <laughs> ทำอะไรไม่ทันเลย ผ่านไม่ผ่าน เอาผ่านเฉย สองแสนแล้วครับ ด่านที่เจ็ด ตอนนี้ อืม บายหลับเลยโอ้ย คือพอเสร็จแล้วช่วยให้จังหวะหน่อย อย่านิ่ง เนี่ยเห็นไหมเวลามันไปเรื่อยๆเลยอะ ตอนนี้ด่านที่เจ็ดจะรอดหรือไม่ จะรอดหรือไม่รอด จะรอดหรือไม่รอด ให้เราได้เล่นว่าอาจจะไม่รอดในไม่ช้า น่าจะใกล้ละ ใกล้แล้ว อีกนิด อีกนิดจะไปแล้ว อีกนิดจะไปแล้วตอนนี้ โอเค เก็บ combo ไปเรื่อยๆ เก็บ อืม combo หาย แย่แล้ว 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 สีขาวอยู่ไหน สีขาว สีเหลือง ตอนนี้ไม่มีอะไรดีเลย ไม่มีอะไรดีแล้ว เกือบแล้วครับ อีกนิดนึงจะไปแล้วตอนนี้ อีกนิด อีกนิด คงไม่น่าผ่านง่ายๆแล้วผมว่าเนี่ย เออ เออเฮ้ย อย่าลงเร็วสิ ช่วยช้าหน่อยได้ไหม อืม เอ้ย สามแสนแล้วอะ เอ้ย แย่แล้ว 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 ตรงไหน ตรงไหน ถามหน่อย โอ้ สีเหลือง ไม่น่าทันแล้วไหม ไม่น่าทัน ไม่น่าทัน หมดแล้วล่ะ เรียบร้อย เย้ <laughs> ได้เลยครับ สามแสนสี่หมื่นสองคะแนน อยู่ในขั้นของ Apprentice Digger เป็นนักขุด นักขุดฝึกประสบการณ์หรือเปล่า ใช่ไหม Apprentice เนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่ะ โอเค ก็กลายเป็นว่าตอนแรกคิดว่าจะได้เล่นกันสองโหมดในวันนี้ กลายเป็นว่าวันนี้เราได้เล่นไปทั้งหมดสามโหมดด้วยกัน ก็คือโหมดคลาสสิก เป็นโหมดธรรมดาพื้นๆ โหมด action เป็นโหมดที่แข่งกับเวลา แล้วก็โหมด super speed hyper นะครับ ในครั้งหน้า ในครั้งหน้านะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนละกันเนาะ จะได้แบบแบ่งโหมดเอาไว้เล่นในครั้งหน้าต่อไปด้วย ในครั้งต่อไปนะครับ เราก็จะมาเล่นในโหมด Endless กับโหมด Puzzle เอ๊ะ Puzzle เดี๋ยวนะ คือ Endless แบบมันแปลว่าไร้ขีดจำกัดใช่ไหมและไม่สิ้นสุด พอจะเดาได้ Puzzle เหรอ เดี๋ยวเราขอขออนุญาตเราไปแว็บดู Puzzle สักนิดนึงนะครับ หืม มีห้าด่านเหรอ Clear all gem กำจัดเพชรทั้งหมดเพื่อผ่านปริศนาชอาทำปริศนาสำเร็จสี่ในห้าในแต่ละดาวเพื่อปลดล็อกดาวใหม่ เฮ้ย ผมขอดูสักดาวหนึ่งที่อ่านสลับกัน โอเค เป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อ ให้เคลียร์ทั้งหมดอย่างนี้ไหมโอเค อืมฮึอืมฮึอืม เออ
Puzzle solved.
โอเค ดูเหมือนง่าย ดูเหมือนง่าย แต่ผมเชื่อเถอะว่าเดี๋ยวมันก็ไม่ง่ายอะนะ <laughs> เออ ดูเหมือนง่ายจริงแหละอ่ะ
Puzzle solved.
อันนี้ โอ้โห อ๋อ โอเค เอาสีเขียวไปเลย
Puzzle solved.
อืม อันนี้ก็ละกัน อันนี้ดีกว่าตามลำดับ ฮะ เอ่อ ฮะ ไล่จากข้างบนดีกว่า กันพลาด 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 ตึงตึงตึงโอเค
Warp drive ready.
อ๋อ เปิด warp โอเค อ่า ใครอยากได้ warp บ้าง <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย อ่ะ ไล่เคลียร์จากข้างบน อ้อ อื
World complete.
ม อย่างนี้เอง แล้วก็กด warp เหรอ โอ้ น่าสนใจ เฮ้ย อะไรนี่ฮะ ฟึบ โอ้ ทำเซตสี่ gem เพื่อสร้าง power gem แล้วก็ใช้ power gem เพื่อระเบิดทำลายเพชรข้างๆโอเค โอเค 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 อ่ะ เอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะโหย
Go.
เจอของตื่นเต้นอีกแล้วล่ะนะ โอเค นะครับ และนี่ก็คือ Bejeweled Deluxe สอง ในวันนี้นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากได้เกมนี้เอาไปเล่นที่บ้านนะฮะ เอาไป เอาไปเล่นนั่นแหละเออ นะครับ สามารถลงไปดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดกันเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับชื่นชอบในคลิปวิดีโอของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับได้ติดตามเวลาที่ผมลงคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วก็อ่าผมมีคำถามอยากจะถามเพื่อนๆก่อนนะว่า ถ้าหากว่าจบซีรีส์ของ Bejeweled เนี่ย เพื่อนๆอยากจะให้ผมเล่นเกมอะไร ขอเป็นเกมที่เป็นหนึ่งออฟไลน์นะครับ ขอเป็นแค่ออฟไลน์ก็พอ แล้วก็ไม่ไม่ไม่เอาเกมที่แบบใช้เวลาเล่นนานเนาะหรือจะเอานานๆเออเอานานๆก็ได้ แล้วแต่เลยแต่ขออย่างเดียวขอเป็นออฟไลน์แค่นั้นเองนะฮะ อ่ะ ในครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาต่อในโหมด puzzle กับโหมด Endless กันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบาย